อ้าวเปิดได้ด้วยไม่
คำเดียว
มาดิ
ปีศาจกูเม่
เอามึงจะออกมาทำไมกลับเข้าไปไอ้เหี้ยอย่าเรียก ของมันไหนกูไม่คิดเลยมึงเหยียบ กลับเข้าไป ทำให้เหมือนฉากแบบนี้เหี้ยแต่กูยังสู้กับมันเองเหี้ยแต่กูไม่มีมีดอะเหี้ยกูหามีดอยู่
ที่มาแล้วเหรอ
ซ่อม
ไอ้นี่แล้วกันขวด เอานี่ดีกว่า
โมโตทอปเอ้ยซ่อมเซฟ
นี่ เอากระทะ
เซฟ
ฮะ
ซ่อม อีกอันหนึ่ง
เฮ้ยพลัง ซ่อมแบบ double ซ่อมสองมือ ซ่อม
ทีนี้มันไม่ออกมา
ไอ้เหี้ยกลัวปีศาจเซลล์กูดิ ปีศาจเซลล์กูแข็งแกร่งมากระดับความยากถึง 60,000
มันตัดเบเกอร์
ไอ้โดนแคร์ เป็นไงระดับความยากกู 60,000 แล้วนะแข็งแกร่งมาก
นายมีไฟปะอ๋อมี
เบเกอร์มันก็อยู่นี่เลยกูเปิดให้ก็ได้
อ๋อเหรอ
เปิดแล้ว
โอเค
นี่
แล้วเมื่อไหร่ มันจะออกมา
ซ่อม
ซ่อม
double ซ่อม
ได้ไหม
มือ
ตาหลิวเซฟตาหลิว
เฟรมดับฮิมเซลรู้
มา ไอ้ไม่ใช่ตะหลิวไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ตะหลิวพ่อมึงใหญ่ขนาดนี้เหรอ
มันกล่อง
สมองกู สมองทุลิกากไปแล้วมันอะไรวะ
นาฬิกา
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้
ลูกโบลิ่ง
ไอ้ไหนกูติด ไหนกูติด
ไอโย
กูติด
ไอโย อ๋อ
ไอ้กูติด
ไอโย
กู
อ๋อเอาได้ละ
มันมายัง
อ๋อ
ยัง
ไม่นะ
โอเคมันมาละ มาเลยฉันจะเป็นคนล่านายเอง
เปิดไว้เปิดไว้เลย
ไอ้เหี้ย จะเป็นคนล่านายเองเจ็ดจตุรเทพ
มาแล้ว
หนีไปมันมาเร็ว
เอ้ยปิดปิด
ปิดหนีไปปิดไฟ
ปิดไฟไหนปิดไฟไหน
Come on
ไม่นะโทริกาก
ปีศาจเซล
โทริกาก
ปลดปล่อยปีศาจเซล แต่สู้ไม่ได้หรอก
แล้วมันไม่เห็นเต้นได้ไงวะ
กูน่ะเป็น ซุปเปอร์ซ่อมย่างสาม
นี่มันมาแล้ว มันมาจริง
เห็นนี่เลย
ไปอยู่ตรงเนี้ย เต็ม มาแล้ว
มันอยู่ข้างหลัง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 มึง
ว้า
โอ้เร็วมาก ไอ้ยัย
หาย อะ
เอ้า โอ้เหี้ย รอบนี้กูเดินไปหาแม่งเลยแล้ว
ไม่นะโทริกาก
แต่จะไม่ปล่อยให้นายตายนายมาสึ
จะไปด้วย
มันทำอะไรวะ
ไปเหมือนกัน
เอามึงจะมากันหมดทำไมแล้วใครจะรอด
โทริกา <laughs> ไม่มีรอดแล้วก็ไม่ต้องรอดด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูจะทำตัวเป็นพระเอก
เอ้ย เอ้ย กาแฟสักแก้วไหม
ไหวมึงเตรียมใช้เทคนิคพิเศษของมึงเลย
ฮะ
หมัดสมัด 50 ดอกรวด
เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย
หนีไปมันมาแล้วหนีไปเดี๋ยวนี้
อ๋อจริงเหรอกูเปิดประตูไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันหัน
ไม่มันเดินผ่านไปประตูมันเปิดแต่มันผ่านไปไม่ได้
มันนี่ ไอ้ผีหน้าโง่
ที่เดิม ฮะไม่ติดบั๊กเหรอ
ทำเหี้ยอะไรวะ
มันติดบั๊กตรงนี้อ่ะไหวเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงนี้เพื่อนหันไปอ่ะมันติดตรงนี้
นี่เหรอ
มันติดด้านหน้าเหรอวะ
เออจริงด้วย
เอ้ยโทริกากโทริกากมาดูนี่
What
เนี่ยตรงนี้เนี่ยที่หันหน้าไปอะ
ทำไม
ด้านหน้าอะเห็นไหม
โอ้โหโคตรโง่เลยเหี้ย สมองมึงทำจากอะไรเนี่ย
ไหนไหนไหน
หัวใจเต้นแบบตึกๆเนี่ยถ้า
ก็มองไม่เห็นมัน
ไม่เสียงมาอยู่นั้น
มองไปหัวใจแม่งจะเต้นรัวๆหัวใจกูเต้นอ่ะ
เสียงมาอยู่นั้นอืม
เหี้ยโคตรโง่เลยโอ้ my god ไม่กูจะล่าไม่ได้ดิ ใครบ้างใครเป็นเพื่อนที่แท้จริงของฉันจะไปล่าอาหารครั้งสุดท้ายในชีวิต
มา โมโตรอฟ
เหมือนการเดินทางครั้งสุดท้ายของโรเจอร์ เรียกผมว่ากัปตัน
ไปปิดประตูให้ละ
เนี่ย
โอ้
โกดีฟ็อกเจอร์ ผู้ใช้พลังจากขนซ่อมโนมิ
<laughs> ซ่อมซ่อม
ตามกูมา เราจะไปเกาะสุดท้าย
เออแป๊บนึงหยิบลาเต้ไปด้วย ลาเทล
ผีมันเป็นเหี้ยอะไรกับประตูเนี่ยดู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 มึงฟัง บิน เมียงหนีไม่ทันนะ
ฮะ ทุลิกากผมจะอยู่กับคุณ
เฮ้ย เฮ้ย ฉันซาบซึ้งใจจริงๆโคมัสไหน
ชิบหายแล้วมันมาแล้วทุลิกากทุลิกากเราแล้วทุลิกาก
ไปเลย ซ่อมยา
โอ้มึงตาย โอ้เสียงอย่างนี้มัน
ทุกคนต้องจำชื่อกูไว้ ราชาล่า
ส้ม
มันยังหันอยู่มันยังหันอยู่นะมันไปหามึงเร็ว มันเดินมาของจริงมันไปตรงเต็นท์มึงเลยมันไปตรงเต็นท์ มันอยู่หน้าเต็นท์มึงเอาแล้วมันก็เดินจากไป แล้วมันก็กลับเข้าไปแล้วมันก็เดิน what
What do you want
มึงได้ยินซ่อมครั้งสุดท้ายของกู
<laughs> ส้ม อ่ะ
ซ่อม มันมาอีกแล้ว
ฮะอะไรวะ
มันติดบั๊กแล้ว เมื่อกี้กูใช้ซ่อมใส่ผีแล้วกูว่าโดนแม่งโชกตาย เคยดู เคยเป็นนักล่าอาหาร เซลล์ปีศาจเซลล์ของฉันออกมาแล้วนะ
เออ โคตรเบอร์เลยเฮีย
ซ่อม
เอาหายละ
ซ้อม
บาย
ซ่อม
เอ๊ะมันคนน่าจะ GTFO เลย
มีด
จอกของจริงก็ใช้มือปกติกันเหมือนผีอะเห็นผีไหมเออนั่นแหละมึงเลยแพ้
เอาไง
นี่
ไง
ไงซ่อมกูหยิบซ่อมมาแล้วนะ
ไหน ปาไปหน้าเต็นท์
มา
ไหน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 ขยับหน่อยกูหยิบ smudge stick สุดท้ายไม่ได้
ไหนนะเต็น
กูหยิบไม่ขึ้น
ฮะฮะ
เอาไฟส่องไปก็ได้
ส่องอยู่ส่องอยู่เออ
ซ่อม
<laughs> ซ่อม
เออ
หายไปเลย
ใครจะเป็นผู้สืบใครจะเป็นผู้สืบทอดซ่อมในตำนาน
ไหวเราไปกันทั้งสองคนเลย
โอ้ซ่อนไปตำนานทำหาเลยได้ไหม
ไป เซฟเอาซ่อมมา
ซ่อมมีซ่อมแค่อันเดียวเดี๋ยวกูหยิบให้กัน
<laughs> ใช่ไหม ไป
แล้วมีดอะไม่มีมีดเลยอะ
เดินหาไปเลย
หามีดไม่เจอ คือตัวกู <laughs> โทริกากยืดเลย
<laughs> ชลิกา
ไหน
เอ้ยอะไรอ่ะ
เอ้าอยู่ไหนวะเอ้า
เอ้ยนี่มัน เตาบาร์บีคิว
เอ๊ะ แต่กูหามีดแบบ
มึงไม่มีตะปูอะมึงต้องหาตะปูไว้นะมันจะ
เอ้ย ไหว
โอ้โหแต่ปูมัน
แข็งแกร่ง
ไหว
ไม่มีดิ มันหัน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 
โทริกาก โทริกาก
มันหันมันหันมันหัน
นาฬิกา
ไม่
โทริกาพ่อมึงกูตายแล้ว
เป็นศพไปแล้ว
<laughs> มันหายไปแล้ว
ในเรายังมีโอกาสรอดนะไปฝั่งคือเราแบบรอดมันมาแล้วไปฝั่งขวา ผมมันมาแล้ว
มี smudge อยู่ใช่ไหมล่ะ
ตอนที่เดิมก็ได้นะ
ไม่ได้มีแค่ smart save มีส้ม
โอ้
Fuck you
โหกูรู้แล้ว item คืออะไร
อะไร
music box
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยไหว
ไหว
เฮ้ย
ไหว
เฮ้ย
มีดมีด
ไหวส้ม
มีด มีด
กูไม่ตายแบบไอ้ไหน
เออได้มีดไปแล้วแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน มึงกลายเป็นศพไปแล้ว
มีดบิน เอาใครตายวะ ไม่นะคมมันไหนเฮ้เม่
จีบล่างเงี้ย นอนนิ่งหน้าเต็นท์เลย
ไหนวะ
เอ๊ะ แล้วมึงมาดูเฮียอะไรวะเนี่ย
โอ้ very nice
เออ
There's a
ขนาดขนาดเป็นศพแล้วมึงยังต้องมาดูอีกเหรอ
เซฟ เซฟด้านหลัง
ฮะ
a
เซฟด้านหลัง
ติ๊ก
เซฟดูด้านหลัง
ติ
ไหน ไหน
ฮะ
มีด
มี ทำไมเพิ่งมาเจอวะเนี่ย
เอามึงตายทำไมล่ะ มี music box นะวายอยู่ทางบ้าน
ไม่เอา <laughs>
วายมึงอยู่ไหน
กูกลัวจริงๆ
นี่เซฟเซฟตามมาไหวนี่ตามมาตามมาตามมานี่นี่ตามมาตามมา
คือกลัวอยู่ในเต็นท์สีฟ้าๆเนี่ย
ไหนอะ อ่า
โทริกากกับของมัดไหน
เฮ้ยแต่ เอาแต่กูหามึงไม่เจอแล้วนะ
นี่เอาด้านหลังเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอาแสงมันเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยแต่ผีมันโคตรติ๊กเลยนะเว้ย
ด้านหน้าเนี่ย เห็นไหมด้านหน้าเนี่ยเออเนี่ยเดินตามมา
ผีมันติ๊กมาก เออ
นี่นี่
วายผีมันโคตรติ๊กเลย
อันนี้อะไรอะ ตุ๊กตา
ตุ๊กตา ผีมันติ๊กมากวายมึงไปดูได้นะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยเห็นศพเพื่อนไหมเนี่ยด้านหน้านี่เนี่ย
เห็นแล้ว
<laughs> นอนนิ่ง
วาย วาย ดูด้านหน้ามึง
ซ้ำ
มีด
ไม่
ไหนวะ
มีด
ไม่นะ
ม
ไหนีอะ
ด
ฮะ
มีดนี่มีดขอมีดเลย
มีด
กูถือได้แค่สองอันเว้ยเอาแล้วกูเผลอกดมาสมาสติ๊ก
แล้วมึงจะเผาเหี้ยเลย
สโมก
แล้วมึงเหลือสมาธิกี่อัน
โอ้กูเลยตาย กูถึงตอนไม่มีอะ
มึงใช้สี่อันเลยเหรอ
ไม่ไม่มีอันหนึงอยู่ในรถหนึ่งแต่ว่าคุยใช้ไปแล้วสาม
มาทัน
ไปจิบนะ
ไม่ไหวกูหยิบมาสองกูดรอปไปสองเลย
อ้าว <laughs> มือซ่อม คอเบี้ยวเลย
ไม่เห็นมี
อ๋อ
คอเบี้ยว
ไปดอกไว้ไหนบ้าง